สวัสดีครับ วันนี้เป็นโอกาสดีๆนะครับ ที่ผมจะมาให้รางวัลนะครับ คือกติกาง่ายๆนะครับ ตอนแรกให้คุณกด Subscribe ผมก่อนแล้วก็ อุ๊ย ตายตาย แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้นะครับ แล้วขั้นตอนที่สองผมกดถูกใจเพจ Marine Channel ครับ ส่วนกติกาที่สามก็ ก็เขียนในเพจผมว่าว่าว่าทำนะครับ ว่าว่าเป็นคนร่วมกิจกรรมกด Subscribe อะไรเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านอ่านนะครับ ถ้า ถ้าใครผมลุ้นโชคได้นะครับ ว่าได้ชื่อไหน ผมจะส่งมาให้นะครับ แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นก่อนนะครับ ว่าผมไม่ต้องตื่นเต้นขนาดเอาชื่อที่อยู่มาให้เลยนะครับ รางวัลก็คือ Mercedes Benz L S L S A M G Sport นะครับ ซื้อสดๆร้อนๆเลยครับ อ๋อตายแล้วตายแล้ว นี่นะครับ นี่ มันมืดมืด แล้วก็ นี่เป็นบรรยากาศสีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสีแดงกันเลยให้ดูรอบคันนะครับ นี่ มาดูคนขับ ตรงนี้นะครับ มีสองคันเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลย <coughs> หมดแล้วหมดเลย ถ้าใครที่อยากได้นะครับ ทำกติกานี้ได้เลยนะครับ แล้วผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ และและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมอ่านใต้คลิปเพื่อเป็นคำแนะนำของผมนะครับ เผื่ออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับ บางทีผมก็แก้หน่อย งั้นอย่าลืมกด Subscribe กับกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ